เข้ามาเลยสิครับ <coughs> ดูครับผม น้องเอิร์ธเกือบวิ่งแล้วนะครับผมเมื่อกี้ นี่นะครับโอ้โหน้องเอิร์ธไวอยู่นะครับผม นี่ครับนี่ครับนี่โอ้โหไวมากเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเรานะครับผม ช่อง พลายขุนทองนะครับผม วันนี้เราจะให้น้องเอิร์ธนะครับผม กวาดขยะพี่ขุนเงินนะครับผมมาดูอาการและปฏิกิริยานะครับผมว่าพี่ขุนเงินกับ น้องเอิร์ธจะเป็นอย่างไรนะครับผมไปดูเลยกันเลยนะครับผม ดูครับผมดูครับ นี่ครับดูครับผม ดูครับนี่ครับผมนี่ครับผมดูพี่ขุนเงินทำใส่นะครับดูครับ ดูครับ นี่ครับผม นี่ครับนี่นะครับผม ดูกันชัดๆเลยนะครับผม ดูสีหน้าน้องเอิร์ธนะครับผมเริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับผม ดูนะครับผม นี่ครับผม พี่ขุนเงินหันหลังให้นะครับผม เหมือนจะ ให้เก็บอยู่นะครับผม แต่ก็ ดูนะครับผมดูอะไรหันหน้ามาแล้วครับผม ดูครับ พี่ขุนบอกเข้ามาเลยสิครับ ดูครับ นะครับ นี่ครับควรเอิร์ธของเรา ทำให้ไวๆหน่อยควรเอิร์ธ ดู <laughs> ดูครับดูครับควรเอิร์ธเกือบวิ่งแล้วครับผมดูครับ <coughs> ดูครับผม น้องเอิร์ธเกือบวิ่งแล้วนะครับผมเมื่อกี้ ดูครับ ดูครับผมดูปฏิกิริยานะครับผมพี่ขุนนี่นะครับโอ้โหน้องเอิร์ธไวอยู่นะครับผม นี่ครับนี่ครับนี่โอ้โหไวมากเลยครับผมพี่ขุนเงิน นี่ครับดูน้องเอิร์ธครับผม นี่ น้องเอิร์ธบอกว่าอันตรายมากเลยนะครับผม เอาให้สะอาดนะน้องเอิร์ธ นี่นะครับผม พี่ขุนนะครับผม นี่พี่คุณบอกเข้ามาเลยสิครับ พี่คุณบอกเข้ามาเลยครับเข้ามาเลย เหมือนพี่ขุนจะไม่สนใจมือกล้องนะครับผมเหมือนพี่ขุนจะสนใจน้องเอิร์ธคนเดียวนะครับผม
ไปขุนเร็ว เป็นไป
ดูครับเขามาขออะไรกินนะครับผม
เป็นไปเร็ว
นี่ครับผม
เป็นไป
นี่ครับโอ้ทำใส่น้องเอิร์ธนะครับผม ถ้าไหนไม่เคยได้เห็นก็ได้เห็นนะครับผม น้องเอิร์ธทำไมไม่เข้าไป
พอใจเย็นก่อนครับ
น้องเอิร์ธครับ คุณอยากรู้วิธีไหมครับ นี่ครับคุณหอบหญ้าไป ฝั่งตรงข้ามก่อนเลยน้องครับ หอบหนึ่งครับผมคุณจะเก็บขยะง่ายกว่าเดิมนะครับผม หอบไปสักหอบหนึ่งเอาไปโยนฝั่งนู้น หอบเล็กๆนะครับผมไปล่อเขาไว้ฝั่งนู้นนะครับผม น้องเอิร์ธไปแล้วครับผม นี่ครับผมเหมือนเขาจะเดินตามครับผม อ้าวไม่ไปซะงั้น ดูครับผม นี่ครับผมเดินไปแล้วครับผม เหมือนจะไปกินหญ้าครับผม แผนนี้จะ สำเร็จไหมเนาะแผนนี้ รีบไปกวดแล้วน้องเอิร์ธ โอ้โห ไม่สำเร็จครับผมไม่ยอมกินหญ้าครับผมนี่ครับผมนี่ครับ นี่ครับคุณชายของเราครับผม นี่ครับผม น้องเอิร์ธเข้าไปกวดเลยน้องเอิร์ธ
มันไม่สั่งนี่ครับ
เวทไปนายเวทไป เวทไป เวน เวทไปนาย เวทไป เวทไป เอารีบไปกวดน้องเอิร์ธหันหน้าไปแล้ว เวทไป เวนนาย นี่ครับผมดูครับผม ห่วงกินด้วยครับผม ก็ห่วงหลักด้วยครับผม ห่วงพื้นที่นะครับผม ห่วงกินด้วยนะครับ เบสไปนายเบสไป ดูครับผมเบสไป เบสไป เบสไปนี่ครับผมสั่งก็ ผมควรเมฆสั่งก็ กลัวนิดนึงนะครับผมเบสไปนาย ก็กลัวนิดนึงครับผมแต่ไม่เต็มร้อยครับผมเพราะว่าตื่นเช้าทุกวันควรเมฆเก็บขยะทุกวันนะครับ ตอนเช้า กับตอนเย็น วันนี้ลองให้น้องเอิร์ธลองเก็บดูครับผมผลปรากฏว่า เบนไป ได้ นี่ครับ ดูอย่างที่เห็นครับผมน้องเอิร์ธเข้าไปครับผม นี่ครับผมสั่งก็อะไรก็ยังพอฟังอยู่นะครับผม ถ้าเป็นน้องเอิร์ธก็ไม่เท่าไหร่ครับ เบ็ดไปนะเบ็ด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 ไป เบ็ดไป เบ็ดไป เบ็ด ดูครับผม ทำใส่ครับผม เป็นปกติของ ช้างผู้นะครับผม ไม่ใช่ควานก็จะทำใส่นิดนึงนะครับผม เบ็ดไป เบ็ดไป เบ็ด เบ็ดไป เบ็ดนี่ครับผม นี่ครับ ก็จะฟังนิดนึงนะครับผม เบ็ดไปได้เบ็ดไปเบ็ดไป เบ็ดไป เบ็ดไป เบ็ดนี่ครับก็อยากจะฟังบ้างไม่ฟังบ้างครับผม นี่ขอกินครับผม เบ็ดไปนี่ครับผมน้องเอิร์ธนะครับผม
มาต่อกันครับ เปลี่ยนกับควานเมฆครับผม
เบ็ดไป
เมื่อกี้ เก็บผมเก็บไม่ค่อยได้ครับผมอันตราย
ดูท่านะครับผมถ้าให้น้องเอิร์ธเก็บคงไม่เสร็จนะครับ
ใช่ครับ
เลยต้อง
เปลี่ยนเป็นควานเมฆครับ
เปลี่ยนมือกล้องครับผม ให้น้องเอิร์ธไปเป็นมือกล้องครับผมเบ็ดไป
ครับ
เบ็ด เบ็ดได้ เบ็ดไป
บรรยากาศยามเย็นนะครับผม
เอา
ที่บ้านพี่น้องสองขุนนะครับ
เมฆ เมฆเอา
ก็จะประมาณนี้ครับผม
ถ้าให้น้องเอิร์ธเก็บคงไม่เสร็จง่ายนะยกขานี่ยก เอา เบ็ดไป
ต้องระมัดระวังครับผม
เดิน
เลยเปลี่ยนให้ควานเมฆ ควานเมฆเข้าไปหนีนิ่งเลยครับ
ช้างเขาจะรู้นะครับผมว่า คน เป็นงานกับ คน ที่กล้าๆกลัวๆนะครับผม เขาจะดูออกเลยนะครับผม ถ้าเข้าก็คือต้องเข้าให้ถึงตัวนะครับ ถ้าเข้าไม่ถึงตัวก็จะเป็น เขาก็จะทำใส่นะครับต้องเข้าให้ถึงครับ
ควานเขาก็ไม่อยู่นะครับผม ผมก็เลยไม่นั่น
มันก็มีบ้างครับบางวันก็ทำใส่บางวันคึกนะครับผม
ใช่ครับผม ตอนเช้าๆเนาะ
เขาก็ทำใส่ทุกคนครับผมบางวันคึก
ตอนเช้าๆเนาะครับ
ไม่รู้คนเอิร์ธทำอะไรผมก็ไม่รู้ กวดมาโฮมกันตุ๊บเป๊ะหมดเลย เละ
ครับผม
เอ็ดไปได้ เล่น
กำลังหอบขึ้นครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอไว้จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากแม่ๆเข้าไปกด ติดตามช่องพลายขุนทองด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ